ช่อง YouTube นายต้นกล้า มาแล้วครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ติดตามแล้วกดหม้องรูปกระดิ่ง แล้วสิมีคำว่าทั้งหมดให้พี่น้องกด เพื่อจะบ่ให้พลาดคลิปทุกๆคลิปที่นายต้นกล้าลงครับ มีเทคนิคการเลี้ยงวัว ควาย และสัตว์หลายประเภท พร้อมด้วยเปิดราคาวัวที่น่าสนใจ
มื้อนี้มีบุญมีงานอ้ายสิพาคนงามไปเบิ่งหมอลำซิ่ง
มีบริการ รับส่งฮอดบ้านฮอดเรือน บวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละ 15บาทติดต่อเบอร์โทร
ส่วนตัวอ้ายมันก็เป็นคนจริง บ่เคยสิถิ่มแม่นผู้สาวหลายคน แต่อ้าย
0644867066 ไปชมคลิป
มันเป็นคนจนมีผู้สาวหลายคนแต่มีรถคันเดียว
กันได้เลยครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้านะครับวันนี้มีพันธุกรรมดีๆนะครับแพนกล้องให้ดูเลยครับ มีพันธุกรรมดีๆคัดแล้วนะครับน่าพัฒนาต่อนะครับ
รู้สึกว่าจะอารมณ์เสียนะมื้อนี้นะ
ตัวนี้นะครับเปิดราคาน่าสนใจนะครับกลับไปดูรายละเอียดย้อนหลังได้เปิดที่ 89,000 บาทหัวโล้นกำเนิดแดงเม็ดบกขามบ่มีด่างครับพี่น้องครับ มีสีเต้านมไม่มีติ่งนะครับใบหูโบดครบเครื่องเรื่องโบดนะครับแข้งขาโบดนะครับพันธุกรรมน่าพัฒนาต่อนะครับสวยๆเลยนะครับมีบริการรับส่งทั่วไทยนะครับรู้สึกว่าจะเป็นสัตว์นะครับตัวนี้ก็รำคาญเพราะผสมไปแล้ว10 กว่าวันนะครับพี่น้องครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับคัดเพื่อ แม่บล็อกนะครับเพื่อทำแม่บล็อกทั้งนั้นนะครับสวยพันธุกรรมดีทุกตัวนะครับเชื่องทุกตัวเนี่ยเมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานนะครับสัก10 กว่าวันนะครับผมได้ทำการผสมเทียมแล้วก็เอาคุณหมอมาฉีดยานะครับทำให้วัวเนี่ยไม่ไว้ใจผมนะครับณตอนนี้นะครับแม่นี้นะครับอนาคตดีนะครับได้ลูกแล้วตัวหนึ่งครับพี่น้องครับได้ลูกแล้ว1ตัวผสมเจ้า KF 68นะครับแจกลูกเป็นตัวเมียโอ้โหหนังหนาไส้ใหญ่แห้งครับพี่น้องครับ พันธุกรรมก็คือดีเลยนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับทำแม่บล็อกจริงๆนะครับผสมแล้วซุปเปอร์เอ็กนะครับผสมซุปเปอร์เอ็กนะครับ10 กว่าวันนะครับมีใบพร้อมหลอดนะครับผสมซุปเปอร์เอ็ก10 กว่าวันรอผ่านรอบนะครับผมว่าน่าจะชัวร์นะครับแต่ว่ายังทั้งรับประกันครับพี่น้องครับ
ฟังไปก่อนทางพู้นไป พู้น
ไหน
อืม
นะครับพันธุกรรมดีนะครับครบเครื่องเรื่องโบสนะครับใบหูโบสนะครับพี่น้องครับใบหูโบส ใบหูโบสแข้งขาโบสนะครับแล้วก็เครื่องโบสนะครับเนี่ยติดขาโบสมานะครับพี่น้องครับพันธุกรรมน่าพัฒนาต่อเขาเอ่นว่าหนังหนาไซใหญ่ครับพี่น้องครับส่วนสูง147บวกครับตัวนี้นะครับส่วนสูง147บวกนะครับอาจจะติดหูมาเล็กน้อยนะครับพี่น้องครับอาจจะติดหูมาเล็กน้อยวัวตัวนี้นะครับยังขาดน้ำเลี้ยงเพราะว่าลูกเขาเนี่ย5 เดือนครับพี่น้องครับดูดนมหีดนมวสันครับแล้วก็เฮ็ดให้ลูกเขาเนี่ยอุดมสมบูรณ์อ้วนน้ำครับพี่น้องครับในช่วงนี้ก็มันเป็นหนาแล้งครับพี่น้องครับหาหญ้ายากเฮ็ดให้งัวได้ผอมนะครับวัวได้ผอม แล้วจะ มันก็เลยลักษณะประมาณนี้นะครับวัวขาดน้ำเลี้ยงนะครับ วัวขาดน้ำเลี้ยงพูดกันตรงๆผสมซูเปอร์เอ็กนะครับได้10 กว่าวันนะครับ ตัวนี้พันธุกรรมน่าพัฒนาต่อนะครับใบหน้าเริ่มออกโบสครับพี่น้องครับหลังแต่ก่อนนี้นะครับผมซื้อมาเนี่ย ใบหน้าเนี่ยเป็นสีแดงปกตินะครับหลังจากผสม อันนี้พูดกันตรงๆนะครับไม่ได้บโนนะครับหลังจากผสมเจ้าซูเปอร์เอ็กเข้าไปนะครับรู้สึกว่าใบหน้าจะเริ่มติดโบสนะครับ หลังจากได้รับประทานอาหารด้วยนะครับอันนี้การันตีไม่ได้ว่า ใบหน้าโบสมาจากอะไรนะครับ หลังจากได้กินหัวอาหารนะครับที่ผมให้วัวในคอกกินนะครับแล้วก็ได้ผสมซูเปอร์เอ็กซ์รู้สึกว่าสีเริ่มเข้มขึ้นนะครับ ความโบ๊ทนะครับของใบหูเนี่ยเริ่มเข้มขึ้นนะครับความโบ๊ทของขานะครับเริ่มเข้มขึ้นนะครับ ใบหน้าโด่งเล็กน้อยนะครับพี่น้องครับพันธุกรรมน่าพัฒนาต่อนะครับสวยงามอยู่พี่น้องครับตัวนี้หนังหนาไซใหญ่เลยครับเดี๋ยวผมจะให้เดินจังหน่อย รวยรวยมานี่มา รวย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 นะครับดูนะครับรวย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 แผนกล้องให้ทันนะครับ เนี่ยครับพี่น้องครับเนี่ย ลำโตยาวครับพี่น้องครับกล้ามเนื้อใส่ได้ลึงพันธุกรรมดีนะครับลึงหรือชีสนั่นสวยเลยครับลึงสวยเลยนะครับแล้วก็มีสีเต้านมไม่มีติ่งนะครับตามตำราไทยถูกต้องเป๊ะครับพี่น้องครับ ตามตำราแม่บล็อกนี่ถูกต้องนะครับวัวตัวนี้สิ่งที่ขาดก็คือน้ำเลี้ยงนะครับพี่น้องครับวัวตัวนี้สิ่งที่ขาดก็คือน้ำเลี้ยง นะครับเนี่ยพี่น้องดู มั่นท้ายนะครับพี่น้องครับ ในอดีตนะครับวัวตัวนี้กล้ามเนื้อนี่ ลำบึกครับพี่น้องครับเนี่ย แผ่นหลังตรงดีนะครับ พันธุกรรมน่าพัฒนานะครับรอดูผลงานลูกนะครับตัวนั้นปกติตัวนั้นจะเชื่องผมมากนะครับพอผมมาจับตัวนี้ <laughs> เขาก็หงุดหงิดนะครับเนี่ยดูครับ เนี่ยดูครับ วัวตัวนี้ถาเต็มแล้วครับบ่มีหมุงเบิงเลยครับวัวเรือนแสนครับตัวนี้วัวเรือนแสนนะครับพูดกันตรงๆนะครับ ท้องนะครับท้องอีกผมให้เวลาอีกสัก3 เดือนถึง4 เดือนนะครับเมื่อท้องเริ่มโตนะครับน้ำเลี้ยงเริ่มมานะครับวัวตัวนี้เป็นวัวเรือนแสนนะครับวัวเรือนแสนแต่ผมเปิดในราคาเกษตรกรเนี่ยพัฒนาต่อนะครับพี่น้องครับเลี้ยงปีเดียวเนี่ยคืนทุนครับพี่น้องครับผมเปิดในราคา
ผมจะไม่ขาย
72,000 บาทนะครับ 72,000 บาทได้ใบพร้อมหลอดนะครับผสมซูเปอร์เอ็กนะครับถ้าอยู่ในเขตละหารทรายเนี่ย รับประกันผสม3 ครั้งนะครับพี่น้องครับรับประกันผสม3เทือนะครับเพราะคุณหมอเนี่ยรับประกันผมนะครับ <laughs> ตอนนี้ผสมได้แล้ว ผ่านมาแล้ว10 กว่าวันนะครับรอบผ่านรอบครับพี่น้องครับอันนี้เพราะว่าอันนี้พูดกันจริงๆก็คือผสมแค่ครั้งเดียวนะครับผสมแค่ครั้งเดียวก็ผ่านมาแล้ว10 กว่าวันยังไม่ผ่านรอบนะครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องใจห่อนนะครับก็โทรมาได้ครับ0644867066ส่วนนี้เราไม่รับประกันนะครับพี่น้องครับ เนี่ย สวยงามครับพี่น้องครับสวยงามนะครับ เนี่ยเชื่องนะครับพี่น้องครับเชื่องเป็นวัวที่น่าพัฒนาต่อนะครับมัดกล้ามเนื้อนะครับลำเนื้อลำตัวดีเลยครับ หนังหนากะหนังหนายุซาไงนะครับสิ่งที่ขาดก็คือน้ำเลี้ยงนะครับ เนี่ยสวยงามครับพี่น้องครับ คลิปนี้ยาวเพิ่มผู้ควรครับอำลาพระจากพี่จากน้องฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ